นะทำโพลสำรวจปรากฏว่าผลโพลออกมายังไงฮะน่าสนใจทีเดียวนะครับนะโพลนะทำแบบสอบถามนะครับก็คือผมตั้งหัวข้อไว้สามหัวข้อคือหนึ่งเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกวัดเจดีย์ปีสองหก พระผงดวงเศรษฐีปีสี่สามหลวงปู่หมุน แล้วก็เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรก พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีปีสี่ห้า ท่านชอบนะท่านชอบวัตถุมงคล นะองค์ไหน นะกดตัวเลขได้เลยหนึ่ง สองและสามท่านเชื่อไหม นะเกิดปรากฏการณ์นะ นะเกิดปรากฏการณ์ซึ่ง ผมบอกตรงๆนะครับว่านาของหลวงหลวงปู่หมุนเนี่ย เรื่องของดวงเศรษฐีผมไม่ได้ค่อยได้ได้คุยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยเรื่องเรื่องพระใหม่ๆที่ที่ ที่มีโอกาสมานั่งพูดคุยแต่ปรากฏว่าสูสีกันมากเลย นะสูสีกันมากเลยนะระหว่างพระผงดวงเศรษฐีปีสี่สามหลวงปู่หมุนกับ เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณส่วนเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกเนี่ยนะทิ้งห่างไปเลยครับนะห่างไปเลยนะแทบจะไม่มีคนให้น้ำหนักกับเหรียญนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเหรียญเก่าที่ ที่ราคามันค่อนข้างสูงอ่ะแล้วคนก็ นะช่วงหลังคนก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปทุ่มเทกับนะเหรียญเก่าของไอ้เหรียญไอ้ไข่สักเท่าไหร่นะของวัดเจดีย์เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามีสูสีกันระหว่างพระผงดวงเศรษฐีปีสี่สามหลวงปู่หมุน กับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณ นะพระอาจารย์อิฐท่านเชื่อไหมตอนแรกเนี่ยนะที่ผมขีดเนี่ยเนี่ยผมใช้วิธีการแบบแมนนวลนะฮะผมขีดขีดเอาเนี่ยฮะนะขีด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 เอาแบบขีดแบบเลือกตั้งอ่ะขีดแบบเลือกตั้งอ่ะผมก็มานั่งลุ้นนะนะผมขีดขีดขีดปรากฏว่าอะไรนะฮะนะขีดไปขีดไปขีดไปนะครับ นะเหรียญ นะเหรียญจำปีฮะเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณออกนำก่อนฮะนะออกนำขีดไปสาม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 นะไล่ขึ้นมาครับนะผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาแล้วแซงครับ นะแซง แซงเหรียญจำปีไปนะแล้วเหรียญจำปีก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะแล้วก็แซงนะแซงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนไปนะพอขีดไปขีดมานะเอาจำปีแซงอีกแล้วนะแต่พอพอมาหลังๆ โอ้โหเหรียญหลวงปู่หมุนทิ้งห่างเลยทีนี้นะแต่ว่าพอมานะพอมาเช็คกันจริงๆนะครับสูสีมากเลย สูสีมากฮะนะสูสีมากอันดับหนึ่งครับนะโพอันดับหนึ่งยังเทใจให้กับพระผงดวงเศรษฐีปีสี่สามหลวงปู่หมุนครับ นะวัดบ้านจานศรีสะเกษครับอันดับสองนะครับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี สี่ห้า แล้วก็อันดับสามก็คือเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกวัดเจดีย์ปีสองหกนะอันนี้ทิ้งห่างหน่อยนะครับนะทิ้งห่างแทบไม่มีนะแทบไม่มีการใส่สักเท่าไหร่เลยนะครับนะที่ชิงกันนะชิงกันสลับไปสลับมาเนี่ยกลับเป็นพระผงดวงเศรษฐีปีสี่สามของหลวงปู่หมุนแล้วก็เหรียญจำปีนะของท้าวเวสสุวรรณหลวงนะหลวงพ่ออิฐหรือพระอาจารย์อิฐนะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าดูนะ นะถ้าดูเนี่ยโพลสำรวจตอนเนี้ยเพราะว่าเรานำเสนอเรื่องราวของวัดจุฬามณีเรื่องราวของพระอาจารย์อิฐเรื่องราวของเหรียญรุ่นนี้ที่นำเสนอ เอาเข้าจริงเนี่ย น่าจะทิ้งห่างวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนด้วยนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นำเสนอวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนเท่าไหร่ แต่แปลกครับนะ แสดงว่าศิษย์ของหลวงปู่หมุนยังเหนียวแน่นนะ ยังเหนียวแน่นนะครับสามารถที่จะมาโหวต นะโหวตทะลุผ่านเนื้อทะลุผ่านเหรียญจำปีของพระอาจารย์อิฐขึ้นมาได้ครับ โอ้โห นะเป็นเรื่องที่ <laughs> เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายเหนือความคาดหมายนะไอ้ตรงนี้มันบอกอะไรฮะนะบอกอะไร ก็ยังบอกลักษณะ ลักษณะของนักสะสม นะยังไงก็ยังมีน้ำหนักให้กับหลวงปู่หมุนมากฮะ สรุปแล้วเราก็ต้องคุยย้อนไปเรื่องของหลวงปู่หมุนนะ เพื่อจะนะให้เข้ากับน้ำหนักของพระผงดวงเศรษฐีปีสี่สาม พระผงดวงเศรษฐีเป็นที่มาของพระผงดวงเศรษฐีหลังๆของเกจิหลายรุ่นนะ แล้วท่านเชื่อไหมพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนเป็นพระเนื้อผงเล็กๆซึ่งถ้าดูในปัจจุบันนะฮะพระเนื้อผงแบบเนี้ย เนื้อผงแบบเนี้ย บางที่บางเกจินะครับ ไล่แจกยังไม่มีคนเอาเลยฮะ นะบางเกจิเนี่ยนะขายร้อยหนึ่งยังไม่มีคนเอาเลยฮะ ขายสองร้อยนี่ยังถือว่าเหนื่อยเลยนะพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยของเกจิรุ่นหลังๆนะฮะก็ทำพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยแต่ของหลวงปู่หมุนยังแพงอยู่เลยครับ ยังแพงอยู่เลยฮะซึ่งเป็นพระผงดวงเศรษฐีเป็นพระเนื้อผงเล็กๆตรงนี้เนี่ย นะผมเชื่อนะครับว่า เอาเข้าจริงเนี่ย เหรียญน่าจะนะถ้าถ้าวินาทีนี้นะเหรียญน่าจะมาได้ดีกว่าและแรงกว่าแต่ ผ่านพระผงหลวงปู่หมุนไม่ได้ฮะดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนยังไปได้อยู่ครับ <laughs> ยังไปได้อยู่นะครับนะพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุน นะท่านดังมานะ นานพอสมควรแล้วแต่สมัยที่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันหลวงปู่หมุนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ นะหลวงปู่หมุนยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับหลังจากท่านละสังขารไปแล้วเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนดีดขึ้นมาหมดเลย นะดีดขึ้นมาหมดโดยเฉพาะเซียนพระเก่าหันมาเล่น หันมาเล่นและสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนฮะ หันมาเล่นกันเยอะมาก นะหลายรุ่นราคาดีดขึ้นไปนะดีดขึ้นไปถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับของหลวงปู่หมุนนะ แล้วก็หลังๆมาหลวงปู่หมุนเนี่ยมีการไปขออนุญาตจัดสร้าง แล้วก็ได้รับความนิยม นะสนนราคาเล่นหาก็มีขนาดไม่ทันนะ นะเหรียญเนี่ยไม่ทันหลวงปู่หมุนแต่ว่าถ้าสร้างแล้วเปิดจองดีๆอะไรดีๆเนี่ยมาเหมือนกันนะ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนเนี่ยผมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนั้นนะวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนเนี่ยโอ้ขยับกันหน้าดูเซียนเซินเข้าไปเล่นกันนะ พอตอนหลังมาก็จะมีของหลวงพ่อรวยมาวัตโกแต่ว่าหลวงปู่หมุนนั่นนะมาก่อนนะในวงการนะครับเขาเล่นหากันก่อนและเล่นหากันค่อนข้างสูงทีเดียว พอมาถึงตอนนี้หลวงปู่หมุนก็ยังมีกระแสอยู่ฮะนะยังมีกระแสอยู่นะ นะนี่คือนะหลวงปู่หมุนนะนะหลวงปู่หมุนก็มีบทเพลงออกมานะก็เป็นที่ชื่นชอบของ นะนักสะสมแล้วคนที่ฟังเพลงนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ย เกจิทุกองค์นะที่ดังๆมีเพลงหมดนะฮะมีบทเพลงหมดนะครับท่านไปดูอะที่ดังๆมีหมดเลย <laughs> มีหมดนะก็เดี๋ยวนี้เขาขับเคลื่อนกันด้วยออนไลน์นะ นะทุกองค์ก็ต้องมีบทเพลงประจำนะ มันจะติดได้ไวนะครับจะติดได้ไวแล้วนักสะสมก็จะจะหันไปสะสมวัตถุมงคลด้วยนะฮะ อ่ะ นะก็โพลได้พูดกันนะได้พูดกันถึงโพลไปแล้วนะครับ หายหลวงพ่อพัดมาแรงหรือเปล่าครับนะคุณศักดิ์ ผมเพิ่งคุยกับลูกชายไปนะนะลูกชายมาวันนี้เขาก็อยู่กับวงการพระอยู่กับวงการวัยรุ่นเรื่องพระเหมือนกัน นะผมบอกเลยนะครับ หลวงพ่อพัดยังไปได้อีกไกลฮะ แต่ว่า นะแต่ว่าเป็นเป็นบางรุ่นบางรุ่นแล้วที่เขาจะเปิดตัวนะครับท่านเห็นไหมคุณบอยท่าพระจันทร์เข้าไปแล้วนะนะปีหน้าเนี่ยงานคุณบอยน่าจะเปิดตัวแล้วถือว่าเป็นงานใหญ่ นะครับแล้วงานเล็กๆเนี่ยก็ยังตามกันอีกเยอะเลยนะสำหรับหลวงพ่อพัดถ้างานใหญ่หลวงพ่อพัดไปเปิดตัวนะเปิดตัวปีหน้า แล้วที่ใครบอกว่าหลวงพ่อพัดจะเงียบ จะเอาอะไรมาเงียบล่ะครับอย่างนี้ แล้วแล้วผมบอกว่าเกจิเนี่ยเขา control ด้วยออนไลน์เป็นหลัก ท่านไปดูฮะท่านไปดูเนี่ยเอานะท่านเห็นไหมนะวันนี้เนี่ย นะท่านเห็น ท่านเห็นพระมหาไพวันไหม พระมหาไพวันเพจของพระมหาไพวันมีคนติดตามอยู่สองล้านกว่านะ เพจพระมหาไพวันมีคนติดตามอยู่สองร้อยเอ่อสองล้านกว่าท่านรู้ไหม พระมหาไพวันโพสต์รูปนะโพสต์รูปที่เป็นฆราวาสโพสต์ลงไปมีคนกดถูกใจรูปนี้อยู่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนะครับคนกดถูกใจอยู่หนึ่งล้านคน ท่านคิดดูอ่ะ ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการ control ของเรื่องราวต่างๆเขา control ด้วยออนไลน์เป็นหลัก นั้นไม่ว่าจะฆราวาสไม่ว่าจะพระ นะถ้ามีคนสนใจและติดตามอยู่ โดยเฉพาะเรื่องวัตถุมงคล คนติดตามอยู่หนึ่งล้าน นะเปิดวัตถุมงคลไป นะวัตถุมงคลสร้างไม่เท่าไหร่อ่ะ เอาคนเช่าสัก สักห้าพันคนหมื่นคน หมดแล้วครับ หมดนะเผลอๆไม่ต้องใช้คนมากขนาดนั้นหรอกหมดนะนั้นการ control ในปัจจุบันมัน control ด้วยออนไลน์ที่ผมบอกแล้วนะ มันเป็นการ control จากออนไลน์เราจะเห็นว่า ถ้าโครงการเล็กๆจะเอาเม็ดเงินเยอะๆผมบอกว่ายาก นักสร้าง no name จะมาสร้างพระ ไม่มีสมาชิกในออนไลน์เลยยากครับ ท่านรู้ไหมว่าทำไม ทำไมท้าวเวสสุวรรณพระอาจารย์อิฐกับหลวงพ่อช้าง ถึง นะถึงทะลุปุโป่งถึงคนติดตามเยอะแยะมากมาย ลูกศิษย์นะที่ในสายออนไลน์เขากดไลค์กดแชร์กันกระหน่ำเลยครับ นะกดไลค์กดแชร์กันกระหน่ำเลยนะครับ นะพอนะพอมีเรื่องราวของอาจารย์อิฐขึ้นที่ไหนนะเขาก็ไปกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์เรื่องราวของหลวงพ่อช้างเกิดขึ้นที่ไหนเขาก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์ แล้วเกจิ no name ลูกศิษย์ไม่มี นะลูกศิษย์ก็ไม่เก่งเรื่องออนไลน์ปรากฏว่า วัตถุมงคลดีแต่ว่า ไม่ขึ้น นะไม่ขึ้น นะเกจิที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปกราบไหว้ไปขอพรแต่ว่าไม่มีทีมลูกศิษย์ในออนไลน์ไม่ขึ้นนะ ไม่ได้รับความสนใจตอบรับในเรื่องของวัตถุมงคลท่านเชื่อไหม นั้นเนี่ยวัตถุมงคลต่อไปนะจะ control ด้วยออนไลน์เป็นหลัก นั้นเข้ามาหาผมเนี่ยถ้าท่านช่วยผมนะ นะท่านช่วยผมแล้วทำให้ นะเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews เนี่ย นะเป็นเพจที่อยู่ในอันดับต้นๆหรือมีคนติดตามเป็นล้านๆเนี่ยนะนะ ท่านรู้ไหมว่า เพจนี้จะมีความหลากหลายในเรื่องของเกจิแล้วทุกคนเนี่ยนะฮะทุกคนนักสร้างทุกคนจะมีโอกาส เกจิหลายๆรูปจะมีโอกาส เพราะอะไรฮะเพราะว่าผมทำสื่อผมไม่ได้ไปไปเจาะจงเฉพาะวัดนู้นวัดนี้วัดนั้น ไม่ได้ไปเจาะจงเฉพาะเกจิองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นเราเป็นสื่อแบบกว้างๆแต่ว่า แต่ว่าของเรามัน มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ก็ยังต้องใช้กลุ่มคนในการที่จะ control ฉะนั้นใคร control กลุ่มคนที่เขามี มีพลังมีความศรัทธาเขาก็จะ control ได้ง่ายกว่า นะ control ได้ง่ายกว่าและไปได้ดีกว่าตอนนี้ผมบอกให้นะครับถ้าเป็นเกจิตอนนี้ยังไงก็ยังอยู่ที่หลวงพ่อพัด นะนี่อ่ะคุณกิติทัศน์บอกอ่ะหลวงพ่อพัดกระแสตกยากเพราะคนสร้างพากัน นะ ไปหากันยาวเลยคือคือคือคนสร้างอ่ะคนสร้างจะไปหายาวไม่ยาวเนี่ยนะครับผมบอกมันอยู่ที่มันอยู่ที่คนสร้างที่เขามี power ไหม นะถ้าคนสร้างมี power เนี่ยผมบอกนะครับถ้าคนสร้างพระแบบแบบบอยท่าพระจันทร์ที่มีมีคนติดตามอยู่ใน TikTok มหาศาลมีคนติดตามอยู่ใน Facebook มหาศาลมีคนติดตามอยู่ใน YouTube มหาศาล นะแบบนี้ขับเคลื่อนได้ครับ นะแบบนี้ขับเคลื่อนได้ นะท่านดูนะครับว่าวงการพระตอนนี้การขับเคลื่อนก็ขับเคลื่อนจากบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการพระสามารถจะขับเคลื่อนวงการได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อนทุกคนมีความเท่าเทียมเท่าเท่าเทียมกันนะฮะผมว่าทุกทุกคนเนี่ยไม่มีการเหลื่อมนะฮะอย่างนักสร้างเนี่ยสมัยเมื่อก่อนนักสร้างพระไม่มีการเหลื่อมกันนะ จะเหลื่อมก็ก็แค่นะชื่อเสียงของผู้สร้างบ้างเท่านั้นน่ะแต่ทั้งผลงานออกมาจะไม่มีเหลื่อมกันมากฮะ ไม่มีเหลื่อมกันมากจะเหลื่อมกันที่ที่เกจินะถ้าเกจิมีชื่อเสียงนะแล้วก็ไปทำวัตถุมงคลอาจจะเหลื่อมกันตรงนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เหลื่อมที่เกจิมีชื่อเสียงมันเหลื่อมกันที่ผู้สร้างที่มีนะมีคนติดตามมาก มีคนติดตามมากมีคนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับมากโอกาสที่จะขับเคลื่อน นะขับเคลื่อน วัตถุมงคลไปได้ สูงมาก ไปได้สูงมากตรงนี้ท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ มันก็จะกลายเป็นการ control นะ control จากคนนะจากคนที่มีคนรู้จักหรือมีชื่อเสียง ถ้าเราจะทำนะทำให้วงการเนี่ยมีการขยับ และเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปบ้างเนี่ยก็ต่อเมื่อ ต่อเมื่อท่าน นะทำให้ ทำให้คนที่เขาติดตามเนี่ย ไปติดตามเกจิกันมากๆหรือติดตามวัดมากๆถ้าเขาไปติดตามไอดอลนะมากๆนะครับตรงนั้นเนี่ยไอดอลก็จะพานะจะพาไปตรงไหนก็ได้แต่ถ้า เขาติดตามเกจิมากๆนะครับนักสร้าง ก็จะต้องไปหา นะไปหาเกจิ นะแล้วทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมที่จะทำให้วัตถุมงคลมันขับเคลื่อนได้ แต่ตอนนี้วัตถุมงคลที่ออกมาผมเชื่อว่านะยังไม่มีความ เท่าเทียมกันสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า นะมันมีปัจจัยเข้ามาหลายอย่าง